สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดเลนส์นะครับ ก็จะไม่ได้แนะนำเรื่องการทำความสะอาดหน้าเลนส์นะครับ แต่ว่าจะเป็นส่วนของตัว body เลนส์แล้วก็ยางหุ้ม วงแหวนซูม แล้วก็วงแหวนโฟกัส ที่เวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าคราบเหงื่อเอยคราบของน้ำมั่งไอทะเลบ้างเนี่ยมันก็จะไปจับตามร่องของยาง ทำให้เนี่ยเป็นคราบขาวๆนะครับ ซึ่งหลายคนก็ไม่ทราบว่า จะทำความสะอาดมันยังไงให้มันกลับมาสะอาดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ผมมี วิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ง่าย ๆ ที่ทุกท่านน่าจะหากันได้นะครับ อยู่ไม่กี่อย่างครับดังนี้นะครับ อย่างแรกคือ เอ่อน้ำยาขัดเบาะรถยนต์ หาซื้อตามแผนกประดับยนต์นะครับ ในห้างที่ไหนก็มีนะครับ ขวดเล็กๆก็พอนะครับเพราะใช้นิดเดียวเองนะครับถัดมาก็จะเป็นแปรงทาสี นะครับ ถูกๆ อันนึงไม่กี่บาทครับ ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ อันที่สามก็คือแปรงสีฟัน ไม่ต้องซื้อครับ เอาที่ใช้แล้วหมดสภาพแล้วก็ได้ หรือถ้าจะซื้อใหม่ ก็แนะนำว่าให้ซื้อที่ขนมันแข็งๆนิดนึงถูกๆนะครับ ไอ้พวกของถูกๆเนี่ยขนมันจะแข็งและใช้งานได้ดีด้วยนะครับ อย่างที่สี่ก็คือผ้าเช็ดเลนส์ นะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลูกยางเป่าลมนะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือกระดาษทิชชู่เปียกที่เอาไว้เช็ด เอาไว้เช็ดทำความสะอาดผิวเด็กนะครับทารก ซึ่งเอามาใช้งานได้ ดีทีเดียวนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ลองมาดูนะครับ จากเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ผมหยิบยืมมาจากในกองบกนะครับ ก็จะเห็นว่าผิวของเลนส์เนี่ยมีรอยคราบขาวสกปรกอยู่ ไม่ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะ แต่ว่าจะทำให้ดูว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยเลนส์มันใหม่ขึ้นแค่ไหนนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือขั้นแรกก็คือ อ่าเปิดฝามันนะครับ แล้วก็บีบน้ำยา ลงไปในแปรงสีฟันนะครับ แล้วก็เราก็กดแปรงสีฟันเนี่ยซับกับกระดาษทิชชู่นิดนึงเพื่อไม่ให้มันชุ่มมากเกินนะครับ หลังจากนั้นก็แปรงเลยครับ แปรงมันเลย แปรงไปให้ทั่ว อย่าให้มันชุ่มมากนะครับ เพราะชุ่มมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหลเข้าไปในตามร่องนะครับ แค่นิดหน่อย แปรงตามสะดวกเลยครับ ซึ่งเลนส์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะทำให้เลนส์เสียหายนะครับ ไม่มีครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็แปรงทั้งแนวนอน นะครับ แปรงตามร่องของมันนะครับ ให้ทั่วก่อน พอทั่วเสร็จก็แปรงตามแนวขวางด้วย เพราะว่ายางบางลายเนี่ยมันจะมีร่องแนวขวางด้วยนะครับ แปรงให้ทั่วเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ยางหุ้มวงแหวนโฟกัสแปรงเหมือนกันนะครับ มันอาจจะมาเลอะตรงขอบกระบอกบ้าง อย่าซีเรียสนะครับ อย่าซีเรียส เดี๋ยวเราเช็ดได้นะครับ แปรงไปเลย หมุนวงแหวนโฟกัสมาแล้วก็แปรงไปนะครับ แปรงไปเลยนะครับ โอเคแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเรา มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับแต่แนะนำว่าผ้าผืนนี้ควรจะแยกมาอย่าไปใช้รวมนะครับเพราะว่าพอมาเช็ดน้ำยาตัวนี้แล้วมันจะมันจะมีคราบน้ำมันติดอยู่ที่ผ้านะครับเราก็ใช้ผ้าเนี่ยเช็ดในส่วนที่เป็นกระบอกนะครับ ที่มันอาจจะเลอะคราบของน้ำยาเช็ดเบาะหนังมานิดหน่อย เราก็เช็ดมันออกซะนะครับ พอเราเช็ดมันออกปุ๊บแค่นั้นเองครับ เราจะเห็นเลยครับว่า ยางหุ้มวงแหวนซูมวงแหวนโฟกัสใหม่ขึ้นทันตาเห็น ทีนี้มันก็จะมีส่วนของขอบตรงนี้ครับที่อาจจะเลอะคราบเลอะอะไรเราก็สามารถใช้แปรง เช็ดได้เหมือนกันนะครับเช็ดตามขอบนี่เลย พวกฝุ่นหรือคราบที่มันติดอยู่ตามร่องร่อง hood ร่องเกลียวฟิลเตอร์นะครับแค่นี้ก็สะอาดแล้วครับ อ่าอีกนิดนึง แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดเลนส์เหมือนเดิม เช็ดไป แค่นั้นเองครับเลนส์เราก็จะใหม่ใสปิ๊ง กลับมาเหมือนเดิม เหมือนของใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องห่วงว่าจะมีรอยคราบขาวจากน้ำยาติดอยู่นะครับไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำยาทำความสะอาดเบาะหนังเนี่ยมันจะไม่ทิ้งคราบไว้นะครับก็จะทำให้เลนส์ของเราดูใหม่แล้วก็สะอาดขึ้นง่ายๆนะครับ